สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการชูนะครับ จะมาดูในส่วนของตัวห้อง Type 1BL นะครับ ด้านล่างจะอยู่ที่ 35 ตารางเมตร ด้านบนจะอยู่ที่ 15 ตารางเมตรนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยห้องนี้จะเป็น 1 ห้องนอนที่มีขนาดประมาณ 50 ตารางเมตรครับผม เข้ามาในห้องแล้วเนี่ยด้านขวามือเราจะเจอกับตัวโซนครัว kitchen ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะได้เป็นครัวปิดครับ เราจะได้ในส่วนของตัว food hood นะครับ รวมถึงเตาเซรามิก 2 หัวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไมโครเวฟครับ จะได้เป็นของแบรนด์สเมกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือครับ ในส่วนของตัวก๊อกน้ำนะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ เราจะได้เป็นของยี่ห้อแฟรงเก้ครับ ตัวกระเบื้องครับที่ใช้ top ตรงครัวเนี่ยจะเป็นกระเบื้อง porcelain นะครับ ซึ่งเป็น brick slab ครับ จะไม่มีรอยต่อนะครับ แล้วก็ลวดลายค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เป็นสีเทาขาวครับ เป็นเหมือนแนวหินอ่อน ด้านบนครับก็จะมีในส่วนของตัวช่องใส่กระดาษทิชชู่นะครับ เวลาเราทำอาหารสามารถที่จะดึงทิชชู่หยิบมาใช้งานได้เลย แล้วก็หน้าบานครับ เราจะได้เป็นแบบ ribbed ครับ จะมีความเหมือนเล่นกับแสงไฟนะครับ แล้วก็กันลายนิ้วมือด้วยครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว หน้าบานต่างๆนะครับ จะเป็นเนื้อผิวลามิเนตนะครับแบบด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีรอยนิ้วมือเหมือนกันนะครับ รวมถึงทางโครงการเนี่ยจะให้เป็นแบบ soft close นะครับ เวลาเราปิดแล้วเนี่ยเงียบกริบครับ ไม่มีเสียงรบกวนแน่นอน ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกครับที่กั้นนะครับตัวครัว ถัดมาครับซ้ายมือครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ตู้รองเท้าครับ เราจะได้ของจริงนะครับ ตอนที่โครงการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเป็นหน้าบานสีแชมเปญแบบนี้เลยนะครับ เป็นตู้รองเท้าที่เป็นแบบ2หน้าบานครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ พอเปิดมาแล้วครับ ตัวชั้นวางรองเท้าของเราเนี่ยจะสามารถหมุนได้นะครับ แบบ 360 องศาเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยสามารถสลับ ความเอียงนะครับของตัวชั้นวางรองเท้าเนี่ยซ้ายขวาสลับชั้นกันนะครับ เราจะสามารถใส่รองเท้าครับได้ถึงแบบสูงสุดเนี่ยประมาณแบบ 40 คู่เลยครับ รวมถึงในกรณีที่คุณผู้หญิงครับมีรองเท้าส้นสูงนะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่ในส่วนของตัวชั้นวางรองเท้าแบบนี้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ขวามือเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว เป็นช่องเก็บของนะครับ แบบสูงอาจจะใส่ร่มก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งของนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับ ตัวตู้เย็นเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว living room ครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวครับ ทางโครงการนะครับก็จะให้พื้นนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นพื้น engineering wood ครับ หนา 14 มิลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินนะครับภายในห้องเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยครับว่าไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าเสียงกรอบแกรบที่พื้นนะครับเวลาเดินเลย ไฮไลท์ครับของตัวห้องแบบ loft นะครับก็คือว่าจะเป็นห้องที่เพดานสูงพิเศษครับตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเนี่ยจะสูงที่ 4.5 เมตรนะครับ มันจะทำให้ห้องเราเนี่ยดูโปร่งนะครับโล่งนะครับรวมถึงกระจกครับที่ทางโครงการให้เนี่ยก็สูงจนสุดเพดานเลยนะครับ พอเป็นห้องที่มีบันไดเดินขึ้นไปบนชั้น2ได้นะครับมันก็จะตามมาด้วยในส่วนของ ตู้นะครับที่เอาไว้เก็บของใต้บันไดครับ เป็นการออกแบบที่หน้าบานเนี่ยจะเปิดจากตรงกลางนะครับ สำหรับผมแล้วผมมองว่ามันค่อนข้างสะดวกเลยนะครับยิ่งในกรณีผมเป็นผู้ชายนะครับเราตัวสูงหน่อยใช่ไหมครับการเปิดได้จากตรงกลางเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบก้มนะครับหรือว่าต้องเปิดจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วมันลำบากด้านในเนี่ยเขาจะบิ้วในส่วนของตัวชั้นวางนะครับแล้วก็เหมือนมีราวแขวนเสื้อเล็กๆไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งของจริงนะครับตอนโครงการเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เหมือนกันครับ ก็อันนี้รู้สึกว่าใช้งานได้จริงเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะวางได้แต่ของเนี่ยที่ใส่ไว้เนี่ยจะวางได้แต่ที่พื้นด้านล่าง ในส่วนของตัวห้องน้ำครับ ก็สวยเนียนตานะครับเพราะว่าตัวกระเบื้องอะครับที่ใช้ตกแต่งนะครับผนังนะครับกับพื้นอะไรเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับตัวกระจกตัวนี้ครับสามารถเปิดปิดไฟได้ครับเผื่อว่าในกรณีคุณผู้หญิงอยากจะแต่งหน้านะครับหรือเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน แล้วก็สามารถไล่ฝ้าได้ครับในกรณีที่บางทีเราอาบน้ำอุ่นแล้วมันมีไอน้ำมาเกาะที่กระจกนะครับก็มีระบบไล่ฝ้าให้ ด้านหลังก็จะมีเป็นตู้ซ่อนนะครับเอาไว้เก็บของใช้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาบ้วนปากแปรงสีฟันนะครับสบู่นะครับ ก็เก็บไว้ด้านในตรงนี้ได้นะครับเราให้เป็นแบบ mirror on mirror นะครับก็คือกระจกด้านหลังเนี่ยก็จะให้แบบนี้เลยนะครับเป็นกระจกซ้อนกระจกอีกทีหนึ่งค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ ขวามือครับก็จะมีเหมือนปลั๊กติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับในกรณีที่อยากจะไดร์ผมหรืออาจจะอยากชาร์จแบตมือถือตอนเช้านะครับก่อนไปทำงาน ตัวนี้จะเป็นระบบกันน้ำครับ กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอลูกบ้านเห็นว่ากันน้ำโอ้โหฉีดน้ำเข้าไปนี่อันนี้กันไม่ไหวนะครับ ในส่วนของตัวสุขภัณฑ์ในห้องน้ำครับสีดำๆทั้งหมดนะครับจะเป็นของยี่ห้อโคตเลอร์ครับ ก็จะมีในส่วนของตัวฝักบัวนะครับ shower rain นะครับ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ครับ ตรงนี้นะครับโถส้วมตัวนี้จะเป็นของ Toto Washlet ครับก็คือจะเป็นระบบ flush นะครับ ควบคุมครับโดยรีโมทคอนโทรลได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดไฟนะครับระบบระบายอากาศการปรับอุณหภูมิของน้ำและที่นั่งนะครับของตัวชักโครกก็คือทำได้หมดเลยครับ นี่ครับสวยงามมาก ถัดมาครับเราก็จะมาดูกันในส่วนของตัว ระเบียงนะครับ ระเบียงที่นี่ผมชอบมากเลยครับเพราะว่าให้พื้นที่มาค่อนข้างที่จะกว้างครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเรามองวิวจากด้านในห้องนะครับสังเกตว่าแทบไม่มีอะไรมาบังวิวเลยเพราะว่าตัว ระเบียงเนี่ยเขาจะให้เป็นกระจกเต็มบานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นแค่ราวสีดำอันเนี้ย แค่อันเดียวนะครับนอกนั้นก็เห็นวิวได้เคลียร์สายตาเลย ด้านขวามือก็จะมีแผงกิวตัวนี้นะครับที่เอาไว้ ด้านในเนี่ยก็คือจะวางไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ด้านบนครับก็จะมีเป็นตัวคอยล์ร้อนนะครับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับติดไว้ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีคือพอมันมีแผงกิวเนี่ย เครื่องซักผ้าของเราอะครับมันก็จะไม่โดนแดด นะครับ แล้วก็ยังตัวกิวตัวนี้ยังช่วยเหมือนกรองเสียงจากตัวเครื่องซักผ้าได้อีกทีหนึ่งครับเผื่อว่าเวลาปั่นแห้ง นี่ครับพอปิดแล้วเนี่ยเวลามีแขกมาที่ห้องหรือว่าที่บ้านของเราใช่ไหมครับเขาก็จะมองไม่เห็นในส่วนนี้เลย ก็ตัวระเบียงค่อนข้างสวยงามครับ ตัวคิวตัวนี้ยังกันความร้อนจากคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ด้วยครับเวลาไปใช้งานระเบียงเนี่ยเราก็จะยืนแบบไม่รู้สึกถึงความร้อนจากตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เลยครับ อันนี้เราก็จะเป็นห้องตัวอย่างนะครับที่จะแต่งให้ดูครับเพราะว่าห้องแบบ loft เนี่ย มันจะสามารถติดตัวพวก chandelier ต่างๆนะครับโคมไฟเนอะหรือว่าจะเป็นงานศิลปะครับกรอบรูปแผ่นใหญ่ๆนะครับ ก็ติดได้ครับ ก็จะสะท้อนครับถึงตัว character ครับของผู้อยู่อาศัยนะครับในห้องนั้นๆขวามือครับถัดมานะก็จะเป็นในส่วนของตัวในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจะตั้งโต๊ะทำงานให้ดูนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นแบบพื้นที่อเนกประสงค์นะครับหรือว่าบางทีเนี่ย ลูกบ้านบางท่านอาจจะอยากตั้งเป็นโต๊ะทานข้าวก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าของจริงเนี่ย มันจะเป็นวิวเมืองเนอะแต่ว่าอันนี้ที่ผมถ่ายมาให้ดูนะครับห้องตัวอย่างก็จะเห็นเป็นวิวสวนไปก่อนนะครับ ซึ่งตัวโต๊ะตัวนี้มันมีพื้นที่ค่อนข้างยาวอะครับมันตั้งโต๊ะตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับเผื่อบางท่านแบบ work from home นะครับโต๊ะทำงานนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ น่าจะแฮปปี้แน่นอนครับชอบแน่นอน ตัวปลายเตียงของห้องด้านบนนะครับ เวลาตื่นเช้ามาเนี่ยมันก็จะมองเห็นฝั่งที่เป็นกระจกโปร่งพอดีครับก็คือตื่นมาก็เห็นวิวเลยนะครับ เพราะว่าแปลนเนี้ยจะเป็นแบบห้องหน้ากว้างนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนกันบ้างนะครับของจริงนะครับ จะไม่ได้มีพรมปูให้แบบนี้นะครับ ตัวบันไดค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่า ห้อง loft เนี่ย บางที่ที่ผมเคยไปเจอมาเนี่ยก็คือเวลาเดินมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีเสียงเหล็กนะครับอาจจะรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าที่นี่เนี่ยแน่นครับ ตรงนี้ครับของจริงเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับอันนี้จะแล้วแต่ลูกค้าครับหรือว่าลูกบ้านอยากจะแต่ง interior แบบไหนก็แล้วแต่ความชอบได้เลยครับ ตัวห้องนอนนะครับ ก็ เราจะกั้นกระจกนะครับไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งทีเนี้ยครับในการที่เราเปิดแอร์ในห้องนอนเนี่ยก็แอร์ก็จะอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับไม่ตัวความเย็นเนี่ยจะไม่ได้แบบกระจายออกไปด้านนอกเหมือนกับห้อง loft โดยทั่วไป นะครับมีตู้เสื้อผ้าให้สีหน้าบานเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรากั้นกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เราจะสามารถเอาอะไรมาวางปลายเตียงเนี่ยเราก็จะสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะว่า มันจะไม่ต้องกังวลว่าของที่เราตั้งเนี่ยมันจะตกลงไปข้างล่างหรือเปล่า ของจริงนะครับ ในห้องนี้เนี่ย ทางโครงการเนี่ยจะให้เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ชั้นวางด้านขวามือแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนนะครับ2หน้าบานแรก ตู้เสื้อผ้าเนี่ยของจริงจะค่อนข้างที่จะมีความลึกเข้าไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เผื่อว่าลูกค้าบางท่านครับอยากจะพับผ้าเก็บไว้ก็ได้นะครับแล้วก็เรามีความพิเศษครับคือว่าเราเนี่ยจะทำเป็นตู้นิรภัยให้ สามารถกดรหัสนะครับซึ่งเราเป็นคนตั้งรหัสเองได้เลยนะครับเอาที่เราแบบสะดวกแล้วก็จำได้ง่าย อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับพอเปิดแล้วนะครับก็จะเป็นตู้เซฟนิรภัยนะครับที่อาจจะใส่ของมีค่านะครับอย่างเช่น นาฬิกาแพงๆนะครับทองคำนะครับหรือว่าจิวเวลรี่ต่างๆเนอะหรือว่าเอกสารสำคัญนะครับแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือได้เลยครับ เผื่อบางทีลูกค้าบางท่านแบบไม่อยากกดรหัสใช่ไหมครับก็เป็นลายนิ้วมือก็ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าทางโครงการค่อนข้างที่จะคิดมาดีนะครับเพราะว่าที่อื่นก็ยังไม่เห็นว่ามีที่ไหนที่จะให้ตู้เซฟแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ อีก2หน้าบานให้ดูนะครับด้านซ้ายมือ สามารถจุเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าในกรณีที่ ลูกบ้านนะครับอยู่กันแบบ2ท่านนะครับแบบสมมติอยู่กับแฟนนะครับอยู่กับพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวนะครับผมว่า ราวมันค่อนข้างที่จะเพียงพอครับเพราะว่าเราให้ตู้เสื้อผ้าถึง4หน้าบาน อันนี้ก็จะเป็น ช่องเก๊ะนะครับเก็บของ แล้วก็ถัดมาครับก็อันนี้จะเป็นเหมือนเอาไว้แขวนพวก กางเกงนะครับหรือกระโปรงอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันสามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ จะได้ง่ายในการที่เหมือนกับไม่ต้องก้มนะครับลงไป ตัวหน้าบานก็จะได้แบบนี้เหมือนกันครับก็เป็นสีแชมเปญเหมือนกัน นะครับของจริงก็คือจะได้ สวยงามแบบนี้เลยครับ นี่ครับเวลาเราตื่นขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นความโปร่งทั้งหมดเลยครับเพราะว่า ตัวปลายเตียงเนี่ยมันจะเป็นแบบหน้ากว้างนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ครับที่เป็นแบบฝังฝ้าให้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราให้เป็นตัวระบบ wind free ครับตัวลมมันจะค่อนข้างที่จะกระจายตัวนะครับเหมือนแอร์มันจะไม่ได้รู้สึกว่าพุ่งมาปะทะตัวเราครับจะค่อนข้างนุ่มนวล เหมือนลมธรรมชาติครับ เพราะว่าถ้าเป็นแอร์ที่เป็นแบบติดผนังใช่ไหมครับ ก็อาจจะมีในส่วนของตัวเสียงนะครับรบกวนเนอะหรือว่า เขาเรียก การเดินท่อต่างๆนะครับความสวยงามของห้องก็อาจจะลดลงแต่ตัวนี้ครับสวยงามแน่นอนครับเพราะว่าไม่เห็นท่อ เดินแอร์อะไรเลยครับ ที่สำคัญครับตัวแอร์ตัวนี้เนี่ยยังสามารถกรองนะครับในส่วนของตัวฝุ่นนะครับได้ถึง 1.0 PM ครับ ซึ่งตอนนี้ครับประเทศไทยของเราเนี่ยก็คือหลายๆท่านน่าจะทราบกันดีว่าประสบปัญหาในส่วนของตัวฝุ่น 2.5 PM ครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแอร์ของเราครับกรองได้ละเอียดถึง 1.0 PM เลยครับ นี่ครับเวลาเราเดินลงมานะครับจากห้องด้านบนเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันโล่งมากเลยครับ แล้วก็เห็นวิวได้ค่อนข้างสวยครับโปร่ง ยิ่งห้องที่เพดานสูงอย่างนี้ครับเวลาติดผ้าม่านที่แบบผืนใหญ่ๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังนึงเลยครับซึ่งตัวชูราชเทวีของเราตัวนี้ครับ ทำออกมาเนี่ยผมไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามันเป็นห้องแบบ loft หรือที่บางคนเขาเข้าใจกันว่ามันเป็นคอนโดแบบ1ชั้นครึ่งอันเนี้ยจะให้ความรู้สึกเหมือนมันเป็น2ชั้นจริงๆเลยครับ ในส่วนของการตกแต่งห้องนะครับอันนี้ก็จริงๆเราก็มีทีมนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับในการออกแบบนะครับหรือว่าเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกบ้านหรือว่าลูกค้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมกันได้อีกทีนะครับ ก็วันนี้ครับจบในส่วนของตัว1ห้องนอนครับ Type 1BL เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะมา พาทุกท่านนะครับไปดูห้องเป็นแบบ2ห้องนอน2ห้องน้ำครับ loft นะครับแบบ 1C นะครับเป็นอีก1ห้องตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับในรายละเอียดด้านล่าง